สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมประวัติวันบินจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอบคุณคุณพี่พัสราพรนะครับ ที่อนุเคราะห์มอเตอร์ไซค์นะครับหนึ่งคันมาให้กับหลักกิโลนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้มาหลักกิโลนานพอสมควรนะครับก็เมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าได้ข่าวว่าที่นี่นะครับ ได้ข่าวว่าที่นี่เขา มีการมาขอหวยกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอาจารย์ที่ไหน เดี๋ยวมาดูว่าเขาขอหวยงวดเนี้ยนะครับเขาได้เป็นเลขตัวเลขอะไรกันนะครับ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูบรรยากาศครับบรรยากาศวันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้มานะครับ ก็เป็นนาฬิกาของพี่เขาน่าจะเสียแล้ว แต่ว่าเขาก็จะเป็นรูปทรง มอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ผมก็เลยนำมาแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมาขอหวยที่นี่ด้วย ว่าวันนี้ผมมาที่นี่ ผมมาที่หลักกิโลเนี้ยจะได้เป็นตัวเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมครับก็มาเดี๋ยวให้พี่ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ <laughs> พี่ยานะครับ
ยา
เดี๋ยวให้พี่ยาจะเป็นคนถวายให้นะครับ เดี๋ยวผมเป็นคนให้พี่เขาจิตถวายให้ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามาไม่มีคนถ่ายนะครับ ไม่มีคนถ่ายเดี๋ยวให้พี่ยา เพราะว่า ธูปเทียนนะครับไม่ว่าจะ ธูปเลขผมก็นำมานะครับมาให้พี่ยาครับเดี๋ยวให้พี่ยาไปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับ วันนี้เดินทางมาแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะรีบเดินทางไปต่อไปที่บัวเชษต่อนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะรีบไปก็ให้พี่ยา อันนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์นะครับ เอามานะครับมาถวาย แต่ว่าพี่ยาต้องเอาไปไว้ที่ข้างบนนะ
ครับ
จุดธูปแล้วก็เอาไปไว้ที่ข้างบนนะครับ อันนี้นะครับ
เปอร์ chopper
เป็น chopper นะครับ เป็น chopper นะครับ เป็น chopper หนึ่งคัน หลังจากที่เขาบอกว่าอยากได้รถนะครับ
chopper บนเนาะ
ได้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
chopper บนนู่น
วันนี้
เออบนไป chopper
ถือโอกาสมาแล้วเนาะ ก็ขอให้ได้ chopper นะครับ นี่ก็ ช่วงนี้หลายคนผ่านไปผ่านมาก็จะกดเตรนะครับ
ฮัลโหล
เดี๋ยวให้พี่ยาเป็นคนจุดแล้วก็ขอพี่ยาผมวานเอาธูปเสี่ยงจุดตรงเนี้ยเดี๋ยวเอาธูปเสี่ยงไปไว้ข้างหน้าข้างในเลยเด้อ
หนึ่งสอง วันนี้
ครับธูปเลขจุดแล้วไปไว้ข้างในนะ
ครับ
ครับเดี๋ยวก็จะให้พี่ยาเป็นคนจุดให้นะครับ ก็หลักกิโลเนี้ยงวดนี้จะเป็นงวดที่15นะครับ เป็นที่งวดที่15นะวันเนี้ยที่ผมมาแต่ว่าผมยังไม่ได้สรุปตัวเลขให้นะ วันนี้ถือโอกาสมาถวายมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็จะ ขอเลขลาว หรือว่าเลขไทยก็ได้ ถ้ามันตรงกับเลขไทยที่อยู่บนหลักกิโลเนี้ย ก็อัดไปนะ อัดก่อนนะครับ แต่ว่าถ้ามันนี่ก็เอาไปเล่นเลขดาว ถือว่าวันนี้จะมาจุดเลขลาวมาขอเลขลาว เพื่อว่าเอามอเตอร์ไซค์นะครับหนึ่งคันนะครับ มาถวายเดี๋ยววันใกล้วันเดี๋ยวจะมานะครับเดี๋ยวจะมาแล้วก็จะมาถวายนะครับ มาถวายเพื่อที่จะให้ย้ำตัวเลขที่ได้จากหลักกิโลนะครับ เอามาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ว่าเลขที่หลักกิโลเนี่ยได้เป็นตัวเลขอะไรนะครับ เมื่อเช้า ถือว่ามีคนมาเข้าทรง ถือว่ามีคนมาเข้าทรงได้ข่าวว่าได้ตัวเลข ก็เมื่อเช้านะครับ มีอาจารย์ต๊อกมาทำพิธีขอเลขที่หลักกิโลเนี้ยนะครับ งวดที่แล้วเห็นเขาว่าอาจารย์ต๊อกเนี่ยมาทำพิธีขอเลขได้เลข 95 ตัวเดียวเขาบอกงั้นนะครับ แต่ว่างวดนั้นผมไม่ได้มานะครับ ว่างวดเมื่อเช้านะครับ ก็ถือว่าเขามานะครับ แล้วก็อาจารย์ต๊อกได้ตัวเลข 3 ตัวมาที่ 915 นะครับ 915 แล้วก็ 84 นะครับ แล้วก็ 36 21 นะครับ 71 24 นะครับนะครับ ก็เป็นเลขของอาจารย์ต๊อกที่ทำพิธีขอเมื่อเช้านะครับ ส่วนนี้ก็คือมาไม่ทันนะครับ เพราะว่าอาจารย์มาช่วงเช้า ผมมาอาจจะมาไม่ทันนะ เพราะว่าเมื่อเช้า เข้าใจกันผิดนะ เพราะว่าเขาแจ้งไปประมาณบ่ายสามไอ้3 โมง ผมก็คิดว่า3 โมงเย็นนะครับ ไม่คิดว่าเป็น3 โมงเช้านะครับก็คือ9 โมงนะครับ แต่ตอนนี้ก็มาก็ถือว่ายังได้ตัวเลขมาฝาก FC ท่านผู้ชมอยู่นะครับ พี่ยาก็จะ จุด ก็คือ จุดละประมาณ3ที่3ที่ก็คือ1เป็นที่หลักกิโลนะครับ2ก็คือดวงวิญญาณที่ขึ้นไปอยู่ ที่ศาลาของศาล ปู่ตาองนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งโน้นนะครับ ก็อีกศาลหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดวงวิญญาณที่นี่นะครับ ก็มีหลายดวงวิญญาณที่อาจจะมาสิงสถิตอาจจะเป็นดวงวิญญาณเร่ร่อน แล้วแต่นะครับที่จะมาอยู่ที่หลักกิโลที่นี่นะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่ามาแล้วเดี๋ยวมาถวายมอเตอร์ไซค์ให้กับศาล ปู่ตาองนะครับ แล้วก็จะให้ มอเตอร์ไซค์กับปู่นะครับวันนี้นะครับ นี่ก็จะใช้ธูปของปู่เจ้ากาดำนะเป็นธูปเสี่ยงตัวเลขของปู่เจ้ากาดำนะครับ ที่วันนั้นองค์ปู่เจ้ากาดำหรือว่าปู่คำแสนนะครับ ปู่คำแสนที่ได้มาทำพิธีขึ้นศาลาให้นะครับที่นี่นะครับเป็นขึ้นศาลาอันเนี้ยนะครับ วันที่ปู่คำแสนมาขึ้นศาลาให้นะครับ วันนี้ผมก็เลยไปนำธูปของปู่คำแสนหรือว่าจากสำนักมานะครับ เป็นธูปเสี่ยงปู่เจ้ากาดำนะครับ เป็นธูป บันดาลโชคบันดาลลาภนะครับให้กับท่านผู้ชมให้กับ FC นะครับเป็นธูปสิริมงคลที่ปลุกเสกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับก็จะนำมาจุดที่นี่ที่ศาลที่นี่หวังว่า จุดวันนี้จะได้ตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ก็มาติดตามชมกันแล้วกันวันนี้ให้คุณลุงยานะครับ ก็ที่พักอยู่ที่นี่ที่ดูแลอยู่ที่นี่ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่วันแรกที่เจอผมในที่ผมบอกว่าปู่ให้จ้างปู่เนี่ยมาตัดหญ้าตรงนี้ ถ้าปู่ตัดหญ้าตรงนี้ถ้าลุงตัดหญ้าตรงเนี้ยลุงก็จะ มีการมีงานแล้วก็โอเคที่วันนั้นก็ได้ให้ค่าน้ำมันลุงไปตัดหญ้าจากวันนั้นมาจนวันเนี้ย แกก็ได้ทำงานอยู่ตรงนี้ประจำนะครับได้มีอาชีพอยู่ตรงนี้ก็คือตอนเนี้ยก็มาขายน้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้ พี่ยาเป็นคน จุดและขอเดี๋ยวมาติดตามนะครับ ก็ นำมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็วันนี้เนาะเอามอเตอร์ไซค์มาให้แล้วเด้อนะหลังจากที่บอกว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์นะวันนี้ก็เอามอเตอร์ไซค์มาให้แล้วนะเอาไปไว้ข้างบนนู้นเลยข้างบนข้างหลังเขา ใกล้ๆเขาเลยครับ นะครับ ก็เอามอเตอร์ไซค์มาถวายแล้วนะ วันนี้นะครับเอามอเตอร์ไซค์มาถวายแล้วโอ้ เสื้อผ้าเต็มเลยครับเสื้อผ้า
บอลบอล วินเราไปด้วยบอล
อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์นะเป็นเลขเก่าที่เขียนไว้นะครับ
อ้าว ไหน
เป็นเลขที่
ไหนตรงไหน
ไม่อันนั้นยังไม่ได้เขียนผมยังไม่ได้เขียนเดี๋ยวผมจะเขียน ไว้นั่นแหละเดี๋ยวจะเขียนให้
โอ้
นะครับ
ไหนดูก่อน มันวิ่งได้ไหมเนี่ยไหน
นะ อันนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์ล้อหมุนนะหัวล้อหมุนได้นะ
ไหน
สวยงามนะครับ
เปิดตรงไหน
เดี๋ยวไว้งั้นเลยก่อน อันนี้จะเป็นที่ปู่เขียนให้คือ056นะครับก็หลายคนเอาตัวเลขเนี้ยไปกลับซื้อนะครับไปกลับซื้อนะครับไปตัดซื้อแล้วก็ไปกลับเป็น5659นะครับเป็น5659นะครับจากหลังที่คนหลายคนเอาไปกลับซื้อก็ถือว่าถูกนะกลับจาก6เป็น9นะครับก็อาจจะไปตัดซื้อ5005
โอ้ เหมาแล้ว
5665 5995นะครับก็ถือว่าถูกเลขจากตรงนี้เหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะ มองไม่แตกมองไม่รู้แต่บางคนก็มองรู้ผมก็ไม่ แล้วก็มีธูป มีเลขประทัดนะครับวันนั้นเลขประทัดก็ถือว่าได้โชคได้ลาภกันไปนะครับวันนี้มาดูรอดูลุ้นนะครับว่าจุด วันนี้จะได้ตัวเลขไหนนะครับก็ถือว่าจุดมาแล้วนะครับขึ้นมาก่อนเลย เด่นชัดมากครับกับตัวเลขอันนี้นะครับเด่นชัดอยู่นะครับเดี๋ยวมารอดูลุ้นว่าที่นี่วันนี้นะครับที่ผมมาแล้วจะได้เป็นตัวเลขอะไรกันนะมาติดตามชมกันแล้วกันนะครับ นี่ก็ปลวกจอมปลวกก็เริ่มขึ้นปลวกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ใกล้ตรงนี้ใกล้จุดตรงนี้ก็จะมีจอมปลวกประมาณ2จอมนะครับ2จอมแต่ว่าจอมปลวกที่จะไปขึ้นใต้ศาลน่ะขึ้นเยอะมากนะครับขึ้นเยอะมากนะครับก็หลายจอมหลายนี่อยู่นะครับก็บางจอมก็อาจจะโดนคุ้ยเขี่ยนะพังไปนะครับ ที่นี่นะครับก็บางคนไปจับไขว้หลักกิโลนะไปจับไขว้หลักกิโลงวดที่แล้วมันก็จับไขว้จากเลข95นะครับ95 95แต่ว่าไขว้
เสียงสูงเด้อมื้อนี้นี่
93
จุดแล้ว10นั่น
มารอลุ้นว่าตอนนี้มาที่102ก่อนนะรออีกตัวนะครับรอดูอีกตัวว่าจะมีเลขอะไรนะครับวันนี้นะครับ
102 มีสี่ตัววะ
มาลุ้นกันที่ตัวเลข นี้นะครับเพราะว่าวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับถือโอกาสว่ามาแล้วนะครับก็ถือโอกาสอยู่แล้วนะครับ
โมโซดาให้ครั้งโซกุย
เพราะว่างวดที่แล้ว ที่ให้มา
ได้ไปงวดแล้ว
056เนี่ยมันสามารถที่กลับกันได้อะ
มันลงจากคนใส่รถมาให้หมด
ปกติจะให้มา4นะครับแต่ว่างวดนี้ให้มา2นะครับก็ถือว่าเลขนี้เป็นเลขที่น่าสนใจของวันนี้นะครับก็ถือว่าลองเอาไปลุ้นลองเอาไปเสี่ยงกันดูกับเลขลาวนะครับกับเลขลาวนะครับก็102ก็ลองไปตัดเล่นดูนะครับ102ลองไปตัดเล่นดูนะครับหัวใหญ่นะครับก็วันนี้นะครับถือว่าเมื่อเช้าก็มีการเข้าส่งนะครับแต่ว่าผมอาจจะมาไม่ทันนะครับก็ถือว่ามาได้ตัวเลขของพี่เขาจดไว้ให้แล้วนะครับก็นำมอเตอร์ไซค์นะมาถวายให้นะครับมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจาก มีคนได้โชคได้ลาภนะครับก็นะครับที่นี่นะครับวันนี้เดี๋ยวมา ฟังผลสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมเดินทางมาวันนี้นะครับก็ถือว่ามาถวายมอเตอร์ไซค์ให้กับศาลปู่ตาอองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์ถึงด้านตัวเลขของ อาจารย์ที่เข้าทรงเมื่อเช้านะครับก็ถือว่าได้เป็นตัวเลข915นะครับ915มีอยู่ไหมในหลักกิโลนะครับ915มีอยู่ไหมในหลักกิโลก็ถือว่ามีนะครับถือว่ามีนะครับก็จะมีเลขเพิ่มเติมมา48นะครับ48 36 12 17 26นะครับก็ตัวเลขที่นี่ที่เขาเข้าทรงเมื่อเช้าก็คืออาจารย์ต๊อกนะครับอาจารย์ต๊อกเข้าทรงเมื่อเช้างวดที่ผ่านมาอาจารย์ต๊อกถือว่าเข้าที่นี่เลข95นะครับแต่ นะครับก็ถือว่าเข้าแล้วก็เมื่อเช้าก็ถือว่ามาขออีกรอบหนึ่งครับก็ถือว่าวันนี้วันดีหลายคนใช้วันนี้เป็นวันฤกษ์ดียามดีขึ้นบ้านใหม่กันทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่8นะครับเป็นวันที่8นะครับอ่ะไปดูนะครับกับตัวเลขแค่นี้แล้วกันนะครับก็กับเลขธูปที่ผมจุดไว้ให้ก็ถือว่าเอาไปลองเสี่ยงดูกับเลขลาวเลขไทยแล้วแต่ชาวบ้านและแต่ทุกคนนะครับที่ติดตามชมวันนี้นะครับผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆครับวันนี้ขอเดินทางไปต่อครับเดี๋ยวจะไปศรีสะเกษต่อแล้วครับสวัสดีครับ